สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเราสั่ง ข้าวไก่เทอริยากินะครับมาทานกันนะครับ จากร้านอร่อยเบิ้ลข้าวนะครับ ดูครับ ดูความฉ่ำของเนื้อไก่ฮะ เห็นไหมครับ แน่นๆนะฮะแน่นทุกอนูไปเลย ไปชิมกัน ร้านนี้ตั้งอยู่สิริการซอยสิบนะครับจันทบุรีนะครับใครอยาก ทานนะฮะก็สามารถสั่ง Delivery ออนออนไลน์ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากไปที่ร้านก็ไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะ จิ้มพิกัดไว้ให้นะ ไปครับ เนื้อไก่นุ่มมากๆนะฮะ น้ำซอสฉ่ำๆกับเนื้อไก่นุ่มๆนะครับคือดีเลย คำโตๆครับ